ท่าเรือวัดอรุณเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ ต่างชาติเยอะมากๆเลย น่าจะเข้าไม่ได้แล้วท่านผู้ชมหมดเวลาแล้วนะ ที่เห็นอยู่นี่คือท่าเรือวัดอรุณเด้อท่านผู้ชมเด้อคนเยอะมากๆเลยหลายอีหลีเด้อท่านผู้ชม ย่างเลาะย่างชมเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ชมบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ อยู่วัดอรุณน่าจะชมได้แต่อยู่รอบนอกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็จะสวยงามมากๆเนี่ยนักท่องเที่ยวมายืนจุ่มกันถ่ายวิวกันขนาดท่านผู้ชม ว้าบนี่โอ้โหกำลังเหลืองทองเลยท่านผู้ชม เหลืองทองมากๆเลย ช่วงเวลานี้ก็6 โมงเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากๆ จะเห็นพระสงฆ์เนาะพระสงฆ์เขาเจ้ามา น่าจะมาชมวิววัดอรุณเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวมาชมวิววัดอรุณเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ สวยงามมากๆสวยงามจริงๆ นี่ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ จะสังเกตเห็นสาวชุดไทยเนาะ เดินไปเดินมาก็จะเห็นเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมก็จะเดินไปเดินมาเด้อชาวฝรั่งต่างชาติ เนาะ ถ้ามาตรงนี้ก็จะเห็นสาวใส่ชุดไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เขาเจ้าถ่ายรูปแอคชั่นกันมากๆขอสักหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอด้วยขอด้วย สวยงามมากๆใส่ชุดไทยนี่จะสวยงามจริงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห นี่คือบรรยากาศช่วงเวลา6 โมงอยู่วัดอรุณเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ชาวฝรั่งเขาเจ้าถ่ายรูปเนาะ มีลูกด้วย ลูกก็เยอะมากๆเลย <laughs> น่าจะเสร็จแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเลาะไปเดินไปก่อนเนาะว่าจะเข้าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเคยไปไทยพายางพาเดินไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ข้างในก็เหลือบ่หลายปานใดเนาะ ตอนนี้เคยไปไทยเข้ามาเลยเด้อท่านผู้ชมเข้ามาวัดอรุณแล้วนี่ เกือบเข้าบ่ได้ขอเข้าเขากำลังจะปิดประตูเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ ขอเข้ามาแต่นักท่องเที่ยวกลับใกล้จะหมดแล้วเนาะ ก็ยังเหลือบ่หลายปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนใส่ชุดไทย คนใส่ชุดไทยก็ยังเหลือบ่หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวเคยจะเวียนถ่ายนิดหนึ่งนะ ก็จะเห็นแบบนี้เลย ไฟกระเจ้าส่องสวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ อันนี้เขาจะมาถ่ายภาพสร้างภาพเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้อยู่ภายในเนาะได้เข้า อันนี้เกือบบ่ได้เข้าเลยท่านผู้ชม เห็นฝรั่งต่างชาติอยู่ข้างบนถ่ายรูป โอ้โห ทางฝั่งนี้ก็จะเห็นเขาเจ้าถ่ายรูปกันแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
Evet.
ถ่ายรูปกันสนั่นหวั่นไหวอยู่ท่านผู้ชม
Tekneye binip gideceğiz değil mi?
อันนี้ก็จะสวยงามมากๆเด่นมากๆเลยท่านผู้ชม ทางย่างทางเดินอยู่ข้างบนวัดอรุณนี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ค่อนข้างจะแคบแน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะมาเห็นคนถ่ายใส่ชุดไทยสวยงามจริงๆ จะมี4ล็อก4ช่องเนาะ เขาเจ้าถ่ายรูปกันนี่ ช่วงเวลานี้ก็จะเด่นมากๆสวยงามมากๆแดดบ่ฮ้อนเด้อท่านผู้ชมเด้อตะเวนจะตกดินแล้วเนี่ย จะมืดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้ามาทางนี้ก็เห็นเหมือนกันถ่ายรูปเหมือนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยืนหนบอยู่เนาะ สวยงามมากๆทางนี้จะเป็นทางท่าเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อทางท่าเรือเนาะ ทางท่าเรือนี่ก็จะมีแสงไฟ โอ้โหสะท้อนแสงมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเดิน ก็เห็นคนเดินถ่ายรูปกันอยู่ตลอดทางตลอดล็อกเนาะ1ล็อก2ล็อก3ล็อก4ล็อกตอนนี้เขยภูไทเดินมาหอด3ล็อกแล้วเนี่ย3ช่องเนาะ3ลานเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็เขาเจ้าไหว้พญาหงส์นี่เนาะ พญาหงส์เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สุดยอดมากๆสวยงามอีหลี ขนาดฝรั่งเขายังถ่ายเลยท่านผู้ชมยังถ่ายรูปถ่ายคลิปเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะมองไปเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาวัดโพวัดพระแก้วอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะเห็นสวยงามมากๆเด่นมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สวยงามสวยงาม สุดยอดมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห บันไดลงไปนี่ก็โอ้สูงชันมากๆเลยท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นชาวฝรั่งใส่ชุดไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้ามาตรงนี้ก็จะสวยงามมากๆเด่นมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามจริงๆ โอ้โห เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อสุดท้ายคลิปนี้เขยภูไทได้เข้าวัดอรุณเนาะแต่นักท่องเที่ยวก็ใกล้จะหมดแล้วเขาเจ้ากลับไปแล้วเนาะ ก็ บ่เป็นหยังก็ได้ถ่ายข้างในภายในให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมได้ดูเนาะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ